ขอเงินหน่อยจ้า
ฟุก ดูคนพิการคนนั้นสิ พิการขาทั้งสองข้างเลยอะ แล้วนี่ยังต้องออกมาขอทานอีกเหรอ ฉันว่าฉันเอาเงินไปให้เขาดีกว่า
อย่าดีกว่าครับคุณโม ผมว่าคุณโมอย่าลงไปเลยนะครับ มันเป็นภาพที่ไม่น่าดู เดี๋ยวคุณโมจะหดหู่เอาเปล่าๆงั้นเดี๋ยวผมเอาเงินลงมาให้เองครับ เรียบร้อยครับคุณโม
ขอทานหน่อยจ้า ขอทานหน่อยจ้า
โห น่าสงสารจังเลยอะ
ขอเงินหน่อยจ้า
คุณป้าคะ ทำไมวันนี้ถึงมาไกลจังเลยล่ะคะ
มีคนใจบุญเข้ามาส่งป้านะจ๊ะหนู
น่าสงสารจังเลย คุณป้าคะ ว่าแต่คุณป้ามีญาติมีครอบครัวหรือว่ามีลูกบ้างไหมคะ
ป้าตัวคนเดียว แถมยังถูกรถชนจนขาพิการทั้งสองข้าง ก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้ละจ้ะ
น่าเห็นใจจัง
คุณโมครับ อยู่นี่นี่เองอ่ะ ผมตามหาทั่วเลย
คือฉันเพิ่งไปคุยงานกับลูกค้ามานะจ๊ะ แล้วก็บังเอิญมาเห็นคุณป้าเขาพอดี
งั้นถ้าเสร็จธุระแล้วอ่ะ เรากลับกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อน ฟุก ฉันว่า ฉันอยากจะช่วยเหลือคุณป้าเขา ทำยังไงได้บ้าง
งั้นผมว่า เราเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือคุณป้าดีไหมครับ
จ้ะ ดีเลย
ป้า ป้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้ามาดูแลป้าเอง
ใจนะจ๊ะ ขอบใจมากๆเลย ขอบใจนะจ๊ะ
งั้นเราสองคนกลับกันดีกว่านะครับ คุณโมครับ เงินที่เราเปิดรับบริจาคจากเพื่อนๆญาติๆของคุณโมที่ร่วมบริจาคเนี่ย ผมได้ทำการเอาไปดูแลแล้วก็จัดการหาที่อยู่ใหม่ให้คุณป้าเรียบร้อยนะครับ
จ้ะ เงินตั้ง500,000เนี่ย ฉันหวังว่าคุณป้าเขาคงจะสะดวกสบายมากขึ้นนะจ๊ะ งั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณป้าเขาขาดเหลืออะไรเนี่ย ก็แจ้งฉันได้ตลอดเลยนะ
ได้เลยครับคุณโม คุณโมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณโมเอง
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะฟุก ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะที่ได้ฟุกมาทำงานด้วย ยังไงก็ขอบใจอีกครั้งหนึ่งนะที่ฟุกช่วยฉันจากการที่ฉันถูกโจรปล้นในวันนั้นน่ะถ้าเกิดไม่ได้ฟุกเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยดูสิผ่านมา1 เดือนแล้วเนี่ยเวลาไวมากเลย
ผมเองก็ต้องขอบคุณคุณโมเหมือนกันนะครับที่รับผมเข้ามาทำงานเป็นคนขับรถให้คุณโมนะครับ
ดูสิมัวแต่ขอบคุณกันไปขอบคุณกันมาแบบนี้ฉันว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะจ้ะ งั้นเอาเป็นว่าฉันฝากเธอดูแลคุณป้าเขาหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานฉันยุ่งมากเลยคงไม่มีเวลาไปดูแลคุณป้าเขาแน่
ไม่มีปัญหาครับคุณโม ยินดีเลยครับ คุณโมครับคือว่าตอนนี้คุณป้าป่วยหนักคุณหมอบอกว่าต้องรับการผ่าตัดด่วนนะครับ
ชีวิตคนทั้งคน ไม่ว่าเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่าย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
คุณหมอบอกว่า 200,000 บาทนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะรีบจัดการให้
ขอบคุณมากเลยครับคุณโม
นั่นมันป้าพิการนี่ ไหนว่ารักษาตัวอยู่ไงแล้วนี่อะไรอ่ะ ฮัลโหลฟุก ไหนฟุกบอกว่าคุณป้าเขาป่วยแล้วก็กำลังรักษาตัวไงแต่ว่าฉันเจอคุณป้าเขากำลังมาขอทานอยู่ข้างวัดเนี่ย
จริงเหรอครับคุณโมแต่ว่าผมเนี่ยเอาเงินที่ได้มาไปรักษาป้าเขาแล้วนะครับ หรือว่า ป้าเขาหายแล้วแต่น่าจะอยากกลับมาขอทานอีกหรือเปล่าครับ
งั้นเหรอ หายไปไหนแล้วอ่ะ
ขอเงินหน่อยจ้า
คุณป้าคะ ทำไมถึงยังออกมาขอทานแบบนี้ล่ะคะ เรื่องการเงินเนี่ยฉันให้คนขับรถของฉันจัดการให้แล้วนี่คะ ฉันทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คุณป้าอยู่อย่างสุขสบายนะคะ
ป้าอยากช่วยเหลือตัวเองทำแบบนั้นน่ะมันเหมือนไม่มีคุณค่าเลยค่ะแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะพวกคุณไม่ช่วยเหลือป้าป้าจะเอาอะไรกินล่ะคะ
โถน่าสงสารจังเลยนะคะคุณป้า ว่าแต่เรื่องเงินบริจาคเนี่ยคุณป้าคงได้ไปหลายล้านแล้วนะคะ
ฮะ คุณพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย
หยุดเล่นละครตบตาฉันสักทีเถอะค่ะคุณตำรวจคะจับตัวไปได้เลยค่ะ
คุณคือคนที่ทางการออกหมายจับ ในข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋นปลอมตัวเป็นคนพิการแถมยังหลอกให้คนบริจาคเงิน รับสารภาพมาซะดีๆ
ฉันเนี่ยสังหรณ์ใจมาสักพักหนึ่งละ ฉันก็เลยไปปรึกษาคุณตำรวจ สืบไปสืบมาเนี่ยจนได้รู้ว่าคุณป้านี่แหละค่ะคือมิจฉาชีพตัวจริง คุณตำรวจคะจับตัวมันเข้าตารางเลยค่ะ
ตำรวจ โรงพัก โรงพัก
18 มงกุฎจริงๆด้วยค่ะ
ผมขอร้องนะครับคุณตำรวจ อย่าจับแม่ของผมเลย คือว่าแม่ของผมอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะคนที่เป็นต้นคิดเนี่ยคือผมเอง ผมเป็นคนคิดเรื่องทั้งหมดเองครับอย่าจับแม่ผมเลยนะครับขอร้อง
ในที่สุดเนี่ยก็ยอมรับความจริงสักทีนะว่ามีแม่เป็นขอทานอะตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าคุณจะปล่อยให้แม่ของคุณเนี่ยเข้าคุกเข้าตารางคนเดียวซะอีก
คุณโมนี่คุณรู้
รู้สิ นั่นมัน ป้าพิการนี่ ไม่ได้พิการจริงๆหรอ ขับรถได้ด้วยอ่ะ
ฟุก แม่อยากเลิกแล้วอะไม่อยากเป็นคนพิการแล้วอะ
แม่จะรีบเลิกไปไหน อีกนิดนึงนะเราสองคนเนี่ยจะได้กินหรูอยู่สบายไง
แต่นี่เราก็ได้เงินมามากพอแล้วนะลูกแม่ไม่อยากเป็นคนพิการแล้วนอนลากขาจนขาเปื่อยแล้ว
งั้นเอางี้ขออีกนิดเดียวนิดเดียวแล้วแม่
เออฉันไปนอนลากขาต่อก็ได้
<laughs> เอานวดนวด
ที่แท้ เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้นี่เอง ไอ้พวกมิจฉาชีพ ที่แกช่วยเหลือฉันในวันนั้นเนี่ยก็เป็นแผนของแกใช่ไหมยังหลอกให้ฉันเนี่ยเอาเงินบริจาคให้แม่ของแกอีกแกนี่มันเลวจริงๆเลยอะ
ผมขอโทษนะครับคุณโมให้โอกาสผมด้วยนะครับอย่าจับผมกับแม่เข้าคุกเข้าตารางเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะแม่ผมท่านก็แก่มากแล้วอะ
ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะคงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย กรรมใดใครก่อ คนนั้นก็ต้องชดใช้จับตัวไปแล้วค่ะคุณตำรวจฉันเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณโมครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับคุณโม
มิวมิวจะทำอะไรอะลูก
โอ๊ยแม่ปล่อยมิวมิวก็จะเขวี้ยงมันทิ้งไปเลยนี่ไง
เดี๋ยวมันโทรศัพท์แม่ไม่ใช่โทรศัพท์มิวนะลูก
โทรศัพท์แม่แต่มิวเป็นคนซื้อให้มันเป็นเงินมิวมิวมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
เดี๋ยวก็มิวยกให้แม่แล้วไม่ใช่หรอมันก็ต้องเป็นของแม่สิมิว
แม่หยุดได้ไหมมิวรำคาญแล้วมิวจะเขวี้ยงมันทิ้งไปเลยเนี่ย
มิ
มันปัญหามันเยอะนะ
ว มิว
ถ้าปัญหาเยอะนะก็ทิ้งมันไปนี่แหละ
ไม่ได้แม่ไม่ให้นะมันโทรศัพท์แม่ไงเอาคืนแม่มา
พอเลยแม่หยุดเลย
มิว
แม่ ดูสิฉันซื้ออะไรมาฝาก เคสใหม่เลยนะจ๊ะ สวยไหม
มิว
พี่มิวนั่นโทรศัพท์แม่ไม่ใช่เหรอไปอยู่ที่พี่ได้ยังไงอะ
ก็แม่สิซื้อมาให้แล้วนะก็ใช้ไม่เป็นพี่จะเอาไปทิ้งอยู่แหละพี่เป็นคนซื้อพี่ก็ทิ้งเองเลยจบ
โหยพี่มิวจะทิ้งไปทำไมล่ะเสียดายของไหนๆพี่ก็ซื้อมาให้แม่แล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะฉันก็ซื้อเคสใหม่มาให้แม่แล้วด้วย
งั้นแกจะเอาไปสอนแม่เองเลยไหมล่ะ
งั้นก็เอามาเลยฉันจัดการเองเรื่องง่ายๆแค่นี้
คอยดูนะแล้วเดี๋ยวแกจะรู้ว่าทำไมฉันน่ะถึงรำคาญแม่ขนาดนี้
ไปเลยไป แม่จ๋าแม่ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะนี่โทรศัพท์แม่แล้วก็เคสใหม่ด้วยเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บฉันจะสอนแม่เองนะจ๊ะ
จ้ะไอเดียสอนแม่ทีนะ มิวเขาสอนไม่รู้เรื่องเลย
ได้เลยจ้ะสวยไหมสีเขียวเหนียวซับ
สวย เปลี่ยนให้แม่เลยได้ไหม
ได้จ้ะมามามา ต่อไปเป็นกล้องจากกล้องแม่กดไอคอนรูปกล้องตรงนี้นะจ๊ะนี่มันก็จะเห็นหน้าเราแบบนี้ลองถ่ายกันไหมจ๊ะ
จ้ะ
1 2 3แค่ นี่สวยไหมจ๊ะ
เอ้ยสวย
นี่แล้วเวลาที่เราดูรูปนะจ๊ะแม่ก็เข้าไปที่รูปภาพตรงนี้จ้ะแม่ลองกดดูสิ นี่รูปเมื่อกี้เล
เออจ้ะ
ย ใช่แล้วจ้ะ
ไอเดีย สอนดีสอนเข้าใจง่ายกว่ามิวสอนอีกนะจ๊ะ
ก็ดีแล้วล่ะจ้ะแม่จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับพี่มิวด้วย แต่ถ้าคราวหลังอะแม่สงสัยตรงไหนแม่ก็ถามฉันได้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ
โอ้ยสวยจังเลย
อันนี้ใช่ไหม ปุ่มเปิดปิด
ใช่จ้ะ ฮัลโหล แม่โทรหาฉันมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ปุ่มนี้มันใช้ยังไงนะ
ปุ่มไหนอะแม่ ฮัลโหล แม่ แม่ ได้ยินฉันไหมเนี่ย
ไอเดีย โทรหาแม่ทำไมจ๊ะ
ฉันไม่ได้โทรแม่แหละเป็นคนโทรหาฉันฉันก็นึกว่ามีเรื่องอะไรไม่ดีหรือเปล่า สรุปแม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอ
อ้าวเหรอสงสัยแม่เผลอไปกดโดนนะจ๊ะขอโทษทีจ้ะ ไอเดีย แม่ถามหน่อยสิ ปุ่มเนี่ยมันใช้ยังไงอะลูก
ปุ่มไหนละแม่
ปุ่มนี้ไง
โอ้ยฉันจะไปรู้กับแม่ไหมเนี่ยปุ่มซ้ายหรือปุ่มขวาล่ะ
ปุ่มซ้ายจ้ะ
ปุ่มซ้ายบนหรือซ้ายล่าง
ปุ่มบนจ้ะ
โอ้ยแม่ ก็เราคุยกันแล้วไงฉันสอนแม่ไปแล้วว่าปุ่มซ้ายบนอ่ะมันเป็นปุ่มเพิ่มเสียง เฮ้ยแค่นี้ก็จำไม่ได้
อ๋อ โทษทีจ้ะแม่ลืมไปแค่นี้นะจ๊ะ
ขอโทษด้วยค่ะ เอ้า โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล
ไอเดีย โทรหาแม่ทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่ได้โทรแม่เป็นคนโทรหาฉันเนี่ย
แม่จะโทรหาไอเดียทำไม แม่ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับไอเดียซะหน่อย
โอ๊ย ถ้าแม่ไม่มีอะไรอ่ะแค่นี้นะฉันจะไปทำงานแล้ว
จ้ะ คนอะไร โทรมาแล้วบอกว่าไม่ได้โทร ไอเดียถ้าจะเพี้ยนอย่างแล้วลูก เบอร์หายไปไหนหาไม่เจออะ ไอเดีย ไอเดีย
จ้าแม่มีอะไรหรือเปล่า
แม่หาเบอร์ป้าไก่ไม่เจออะมาหาให้หน่อยสิ
ฉันไม่ว่างอ่ะล้างจานอยู่แม่รอแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้แม่ก็รีบแม่ก็มีธุระคุยกับป้าไก่ด่วนเลย
แต่ว่าจานมันเหลืออีกนิดเดียวนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะ
ไม่ได้แม่รีบ ออกมาดูให้แม่หน่อยเดี๋ยวนี้เลยลูก
โอ๊ย
วางก่อนไม่ได้หรอ
จ้าจ้าได้ได้ได้
วางก่อนไม่ได้หรอ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาเร็ว
ไหน
เนี่ยแม่หาเบอร์ป้าไก่ไม่เจออะจ้ะ
ก็นี่ไงแม่โทรเบอร์ล่าสุดอยู่เนี่ยอะ
ขอบใจจ้ะไปล้างจานต่อปะ ไอเดีย ไอเดีย นี่แม่จะถ่ายรูปกระมังให้ป้าไก่อะแต่แม่หาอะไรนะกล้องไม่เจออะลูก
โอ้ยก็ตรงนี้ไงรูปกล้องเนี่ยแม่ก็กดเข้าไปอะทีเนี้ยจะถ่ายอะไรก็ถ่ายได้ละไป
ไอเดีย แม่ถ่ายรูปแล้วแต่แม่ หารูปกระมังไม่เจอลูก
ก็ฉันสอนแม่ไปไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ยถ้าจะดูรูปอะนี่คำว่ารูปภาพกดเข้าไป นี่ไงกะละมัง
อ๋อเจอแล้วจ้ะโอเค
แม่ฉันพูดจริงๆเถอะนะฉันทำงานมาทั้งอาทิตย์เนี่ยแล้ววันเนี้ยวันหยุดฉันยังต้องมาสอนแม่เล่นโทรศัพท์แบบนี้อีกอะโอ้ยฉันไม่ไหวนะฉันขอเวลานอนบ้างเถอะนะแม่นะ
ก็แม่ทำไม่เป็นแม่ก็ถามนิดเดียวบ่นอะไรนักหนาเรา
แม่ฉันกับพี่มิวเนี่ยสอนเหมือนกันทุกอย่างแล้วก็สอนรวมกันเนี่ยเป็นแสนล้านครั้งแล้วมีแต่แม่แหละที่ไม่เข้าใจแม่ไปเถอะนะฉันจะนอนแล้ว
พูดดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องบ่นกันอย่างนี้เลยถามแค่นิดเดียวว่าแม่ซะยืดยาวเลย มันเป็นอะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็ดับอ่ะ มีใครอยู่ฉันได้สิ
ป้ายุ
อ้าวหลานไอซ์สวัสดีจ้ะ
นี่ค่ะป้ายุหนูซื้อโดนัทมาฝาก
โอ้ยเปลี่ยนเป็นขนมปังสังขยาก็ดีนะ
ป้าซื้อมือถือใหม่เหรอคะเนี่ย
มิวซื้อให้
สวยนะ
ไอซ์ป้าปรึกษาหน่อยสิ โทรศัพท์อะ อยู่ดีๆมันก็ดับไปอะ
หนูขอดูหน่อยนะ อ๋อป้าแบตมันหมดป้าก็หาสายชาร์จมาเสียบตรงนี้เลย
อ๋อจ้ะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวลองเสียบดู ใส่นี้เนาะ มันเสียบไม่เข้าอ่ะ
ป้ายุ ไหน อันนี้มันคนละสายกันอันนี้มันของ Android จ้ะป้าต้องหาสายที่มันเป็นหัวของ iPhone
อ๋อจ้ะ
นี่ จ้ะป้าลองเสียบดู
อันนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
<laughs> เข้าละจ้า
ยังไง
อ้าวโทรศัพท์มันติดแล้วนี่นา
นี่ขึ้นละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขอบใจจ้ะ
ถ้ามันดับอีกเนี่ยป้ากดปุ่มนี้นะกดค้างไว้เลย
กดปุ่มนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะจ้ะขอบใจมากจ้ะไอ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะป้า
จะกลับแล้วเหรอ
หนูแวะเอาโดนัทมาให้เฉยๆ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า อ้าวแล้วเมื่อกี้ก็ลืมถามไอ้อะ แล้ว มันจะต้องรอแบตเต็มดูยังไงว่าแบตมันเต็มตอนไหนอะ มันอยู่ตรงไหนอะ เอา ก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมอะ ดูยังไงว่าแบตมันเต็ม
มีคนโทรมา ป้ายูนี่นะ ฮัลโหลจ้าป้า
อ๋อ ไอ้โทรศัพท์ป้า มันดับอีกแล้วอะจ้ะ ไอ้กลับมาช่วยป้าดูให้หน่อยได้ไหมป้ามีธุระด่วนต้องคุยกับป้าไก่อะ
ป้ายูก็ให้มิวกับไอเดียดูสิจ๊ะฉันขับรถออกมาไกลแล้ว
สองคนน่ะเขาสอนไม่เป็นหรอกสอนยังไงอะป้าก็ไม่เข้าใจอะสอนไม่เป็นน่ะไอ้มาดูให้ป้าหน่อย
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันวนรถกลับไป ป้ายูนะป้ายุ
จะรีบใช้โทรศัพท์อยู่ดีก็ดับ
ป้า
อ้าว ไอ้เนี่ยเห็นไหมหน้าจอมันดับอ่ะใช้ไม่ได้อ่ะ
ยังไง ป้าก็แค่กดตรงนี้ไงป้าเนี่ยกดค้างไว้
อ๋อ <laughs> เออ ป้าก็ลืมอ่ะจ้ะ
จ้ะเนี่ย
จ้ะ
งั้น
ขอบใจนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
จ้ะ จริงๆมันก็ไม่ยากนะ กดปุ่มนี้เอง นี่จะส่งรูปให้ ป้าไก่สักหน่อย เข้ามาก่อนฟุก
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะป้าไม่ไหวแล้วอะ โล่งเลย
อ้าว ขี้ลืมจังเลยเรา
มิว ป้ายุอยู่บ้านไหม
อ๋ออยู่จ้ะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่จะมาบอกแกให้ช่วยเตือนแม่แกหน่อยตอนเช้าอ่ะชอบส่งอะไรมาไม่รู้สวัสดีเช้าวันจันทร์สวัสดีเช้าวันอังคาร ส่งมาตลอดเลยนะเช้าเที่ยงเย็นฉันอ่ะไม่เป็นอันทำงานอีกนิดนึงนะโดนเจ้านายด่าแน่ๆเลย
ขอโทษแทนแม่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันบอกแม่ให้ละกันให้เพลาๆลงหน่อย
ช่วยเตือนแกหน่อยนะฉันอ่ะปวดหัวจะตายแล้ว
ขอโทษจริงๆจ้ะ
เจอกัน
โอ๊ย แม่นะแม่
หายไปไหนวะ
อ่ะพี่ฟุก
มิวพี่จำได้ว่าพี่ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำอ่ะเห็นบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีเหรอพี่
ไม่มีอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวมิวลองโทรให้เอาไหม
เออลองโทรให้หน่อยดิ ติดไหม
ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ย เออทางนี้ปะ
ไปดูดิพี่ไป นั่นไงพี่ฟุกใช่ไหม
เออเสียงนี้แหละ
น้องมิว
แม่ โทรศัพท์พี่ฟุกนี่ไปอยู่กับแม่ได้ยังไง
จะโทรศัพท์พี่ฟุกได้ยังไง โทรศัพท์แม่ก็อยู่ที่แม่สิโทรศัพท์ฟุกก็ต้องอยู่ที่ฟุกสิ อะไรกันทำโทรศัพท์หายแล้วมาโทษกันเหรอ
นี่มันโทรศัพท์พี่ฟุกเขา
ไม่ใช่โทรศัพท์แม่
โทรศัพท์แม่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวมิวโทรหาแม่เลย
โทรเลยยังไงก็เบอร์แม่
นี่ไง โทรศัพท์แม่อยู่นี่แม่ลืมไว้ในกระเป๋านั่นน่ะของพี่ฟุกเขาว่าถูกแล้ว
แล้วจะมาอยู่ที่แม่ได้ยังไงอะ
จะเป็นรู้แม่เหรอ
ผมลืมไว้ในห้องน้ำอะครับป้า
<laughs> เออ ป้าก็ไปหยิบจากห้องน้ำมาป้าก็นึกว่าของป้า อ่ะเอาคืนไป
ครับ
แม่เอาแม่ไปด้วย
<laughs> ขอโทษจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้าป้ายุ งั้นพี่กลับก่อนนะ
ขอโทษนะจ๊ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ วันหลังอย่ามาลืมไว้นะ
แม่ มีปัญหากับโทรศัพท์เครื่องใหม่ตลอดเลยเนี่ยไปเอาของพี่ฟุกเข้ามาอีก
ใครจะไปรู้ล่ะก็โทรศัพท์มันเหมือนกันสักขนาดนี้
แม่
จะกินอะไรจ้าตอนเย็นน่ะ
เอากะเพราแล้วกันจ้ะ
มิวแม่ตามหามิวตั้งนานโทรศัพท์เครื่องใหม่แม่คืนให้ใช้ไม่เป็นไม่เอาละนี่ ใช้เครื่องเก่าของแม่ดีกว่า
เอ้าแม่
คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
ก็แม่สิจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาคืนแล้วบอกจะใช้เครื่องเก่าอ่ะ
โหแม่ ไหนๆพี่มิวเขาก็ซื้อเครื่องนี้ให้แม่แล้วอะ แม่เก็บเครื่องนี้ไว้เถอะนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกับพี่มิวเนี่ยจะช่วยสอนแม่ใช้เครื่องนี้เองจ้ะ
ไม่เอาไม่เอาละสอนทีไรอย่าบ่นแม่กันทั้งสองคนทุกทีเลย
ฉันน่ะซื้อเครื่องใหม่ให้แม่เนี่ยก็อยากให้แม่ใช้เครื่องดีๆบ้างฉันสองคนก็อาจจะใจร้อนไปหน่อยตอนสอนแม่ ขอโทษแม่ด้วยนะจ๊ะ
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันจ้ะ
ต่อไปนี้ฉันก็จะสอนแม่อย่างใจเย็นๆละกันแม่จะได้มีโทรศัพท์ดีๆใช้
แหมแน่ใจนะว่าจะไม่บ่นแม่อีกอ่ะ
แน่ใจสิจ๊ะถ้าช่วงเนี้ยแม่ยังใช้เครื่องใหม่ไม่ค่อยเป็นอ่ะแม่ใช้สลับกับเครื่องเก่าไปก่อนก็ได้นะจ๊ะพอฉันสองคนสอนแม่แล้วแม่เก่งขึ้นแล้วอ่ะแม่ก็ค่อยเปลี่ยนมาใช้เครื่องใหม่เต็มตัวเลย
แบบที่น้องมันว่าเลยจ้ะ
ก็ได้ ถ้าสอนแม่แบบใจเย็นๆแม่ก็โอเคมีตั้งสองเครื่องเข้าบ้านกันดีกว่าปะ
ไปสอนแม่เลยดีกว่าพี่มิ้ว
สอนถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่กล้องเนี่ยมันชัดมากเลยนะจ๊ะแม่